ดีครับ เฮาจะตัดนี่เลยนะจ้า นี่จ้า ปลีกล้วยนะครับ เอาไปเยียะกิ๋นนะครับเพื่อนๆ นะ เฮาไปดูกั๋นว่าเฮาจะเอาไปเยียะกิ๋นเป๋นเมนูอะหยังนะครับ แต่ต๋อนนี้ขอตัดก่อนนะครับ โอ้โห ได้มาแล้วครับ โอ้โห ออร์แกนิก เรียบร้อยแล้วนะครับ ปลีที่เฮาทำการแกะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการแกะเอาตังในนะครับผม แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ แบบนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม พร้อมที่จะแกงกันแล้วเลยนะครับเพื่อนๆ อันดับแรกเราก็ใส่น้ำมันนะครับ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ อันนี้สูตรลำ ต้องขอขอบคุณนะครับ อ้ายพรานน้อยหาอยู่หากินนะครับ ที่แนะนำสูตรนี้นะครับผม เราก็ใส่น้ำมันก่อนเลยนะครับ แล้วก็ทำการจุดแก๊สนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ รอให้น้ำมันร้อนสักเล็กสักน้อยนะครับ แต่ว่ามาโฟกัสกันตรงนี้ก่อนนะครับ วันนี้พริกแกงของเรานะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับ พริกแห้ง กระเทียม หอมแดง ปลาร้ากะปินะครับ โขลกรวมกันแบบนี้เลยนะครับผม รับรองว่าอร่อยมาก ใครชอบเผ็ดใส่พริกเข้าไปได้เยอะๆ นะครับ ใครชอบความเค็มความนัวก็ใส่ปลาร้ากับกะปิเข้าไปนะครับ แล้วแต่เฮาชอบนะครับผม ตอนนี้น้ำก็เริ่มร้อนแล้วนะครับเพื่อน เราก็เอาเครื่องแกงของเราทำการผัดไปนะครับ ผัดเครื่องแกงเข้าไปนะเพื่อน ให้มีความหอมนะครับ แล้วก็ติดกระทะสักหน่อยนะครับ แล้วกระทะแบบหม้อสักหน่อย แล้วก็วันนี้นะครับ เมนูเฮาวันนี้เฮาจะใส่หมูสามชั้นนะครับ ใครชอบเป็นกระดูกหมูนะครับ กระดูกวัวนะฮะ เนื้อไก่ หรือว่าเนื้อวัวนะครับ ก็ใส่ไปได้เลยนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ผัดนะครับ ผัดหื้อจิ๊นมันหด อันนี้มันยังดิบๆ อยู่นะครับ การหดของมันก็คือความสุกนะครับ สุกสัก 80% นะครับ ไอ้โจ๊กฮ้องว่าหด ผัดไปนะครับ วิธีการนี้นะครับ ไอ้โจ๊กทดลองทำดูแล้วเนี่ย น้ำแกงเฮามันจะข้น ข้นกว่าเก่านะครับ ข้นกว่าวิธีการตั้งน้ำแกงแล้วก็ใส่พริกแกงเข้าไปนะครับ วิธีนี้ได้ทั้งความข้นและก็ความอร่อย ผัดเข้าไป
ได้สีสันตวยแม่นก่อคะปี้โจ๊ก
ครับผม แล้วเราก็ขออนุญาตนะครับ ยืมสูตรยายเทืองนะครับ เราต้องการให้เนื้อหมูของเรามีความที่นุ่มนะครับ เราก็จะใส่ผงชูรสธรรมชาตินะครับ หรือว่ามะเขือเทศนะครับ บ้านไอ้โจ๊กฮ้องมะเขือส้มนะครับ พันธุ์นี้เป็นมะเขือส้มราชินีใส่เข้าไปตวยนะครับ
สูตรคนเมืองก็เยียะได้แม่นก่อปี้โจ๊ก
ได้ครับ
กับอันมะเขือส้มนี่นะคะ
จ้า นะครับผม ผัดไปนะครับผม ความส้มของตั๋วของมะเขือส้มเนี่ยนะครับ จะทำให้ตั๋วของเนื้อมีความนุ่มและก็เปื่อยเวย นี่นะครับ นี่นะครับ จิ๊นก็เริ่มหดอย่างที่โจ๊กบอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ไอ้โจ๊กก็ใส่ตัวนี้เลยนะครับ น้ำสะอาดเข้าไปนะครับ อ้าว ใส่เข้าไปหม้อคลุกคลิกคลุกคลิกก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็คนๆๆ กันแบบนี้นะครับ ระหว่างนี้นะฮะ ระหว่างที่เฮารอนี้นะครับ ก๋านเยียะกิ๋นนะครับผม เฮาจะต้องใจ๊นะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน เนี่ยครับ โอ๊ย <coughs> เนี่ยสุดยอดแต่เลยนะครับผม เอาแบบใจนี้ครับน้ำเนี่ยนะครับเข้าไปผสมในโคกเอาหน่อยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับแล้วก็ถูๆนะครับเนี่ยเคาะเคาะ เคาะเคาะกลนๆนะครับเพื่อจะ ตัวพริกแกงของเฮานี่นะครับผมโดนน้ำแน่นะครับเพราะว่า พริกแกงมันเกาะขอบโคกอยู่นะครับนี่ครับจะได้น้ำล้างโคกนะครับใส่เข้าไปในนี่นะครับ โชะแบบนี้ ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะต้องตั้งนะครับเพื่อตัวของเครื่องแกงเฮานี่นะครับผมมีความสุกสักหน่อยก่อนนะครับแล้วเราก็มาดูนะครับว่าเราจะอย่างไรกับน้ำแกงนี้ต่อไป กลิ่นของแกงปีก็มีความหอมมาแล้วนะครับเพื่อนๆน่าปียังไม่ได้ใส่แต่นะหอมแล้ววะ <laughs> ใส่น้ำเข้าไปนะครับเพื่อนๆอ้าวใส่น้ำเข้าไปนะครับ มกอีมกอีนะครับกะเอานะครับเพื่อนๆไอ้โจ๊กสามารถจะบอกได้ว่านักว่าน้อยนะครับเขาต้องดูที่หน้างานนะครับ แล้วเขาก็ตั้งนี่รอต่อนะครับรอให้น้ำเดือดนะครับสักกำจะเป็นอย่างเขาก็มาดูกันแถมกำนะครับ น้ำแกงก็เดือดแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเขาก็หยามนะครับหยามปีที่เขาเตรียมไว้นะครับใส่เข้าไปนะครับว้าวนี่พี่แอนเนี่ยปีของพี่แอนถึงบดำ
ใส่น้ำส้มสายชูค่ะพี่โจ๊กแต่ถ้าใครมีมะนาวบีบมะนาวลงไปนะคะจะทำให้
อ๋อ จ้า
ยางของปีนี่มันบ่ออกมาดำแบบนี้
มันบดอากาศนี่ตัวเนาะ
แบบ ใช่ค่ะ
นี่นะครับนี่ก็คือเทคนิคนะครับแต่ว่าตอนนี้หน้างานเราตอนนี้ก็คือแกงปีที่แสนลำๆนะครับใส่แกงปีไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะกลนนะครับแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเครื่องแกงนะครับได้เข้ามาคลุกเคล้ากับตัวจิ้นปีของเฮานี่นะครับแล้วก็จะได้ทำหน้าที่นะฮะเสริมสร้างความอร่อยได้ทั่วถึงหม้อนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องรอแหมแล้วรอแหมแล้วรออย่างกินไม่ได้เตื้อยังไม่ได้เตื้อครับเดี๋ยวเราต้องรอให้มันเดือดสักกำก่อนครับอันนี้ปีมันยังดิบอยู่นะครับเพื่อนๆเดือดแล้วนะครับเดือดโบะโบะโบะจะอี้นะครับเพื่อนๆอันนี้คือเดือดโบะโบะดีกีของคนเมืองนะครับก็คือเดือดลักษณะแบบนี้นะครับต่อไปเราก็ใส่มะเขือส้มเข้าไปนะครับเพื่อนๆใส่ไปนะครับนี่จะได้มีความกลมกล่อมและจะได้มีสีสันนะครับเพื่อนๆอ้าวแล้วเราก็กดเข้าไปนะครับนี่นะครับดูแลน้ำมันนัวน้ำมันข้นกว่าที่อื่นเนี่ยนะครับเพราะนี่เป็นสูตรเด็ดสูตรไอ้น้อยนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็ใส่นี่ต่อนะครับผักชะอมนะครับเราทำเป็นใบฉีกๆแบบอี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้เป็นห้องบาผักแคพี่โจ๊ก
โอ้ผักแคนะครับโอ้ยอย่ามาสับสนนะครับไอ้โจ๊กจะฮ้องรวมๆกันว่าผักละผักแคนะครับไอ้โจ๊กก็เลยสับสนหน่อยแล้วกลนเข้าไปก็จะอี้นะครับเพื่อนกลิ่นของผักแคนี่ก็จะเป็นกลิ่นที่ออกแบบสมุนไพรสมุนไพรใครที่ชอบกินเมี่ยงคำเนี่ยจะชอบผักแคที่สุดเลยนะครับ เดือดแบบนี้นะครับผมขั้นตอนสุดท้าย everything จิงกระเบลนะครับเดี๋ยวจะต้องขอลักอันนี้เก็บไว้นิดหนึ่งสัก2อันก่อนนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าเอาไปนี่อย่างนะครับจากนั้นแล้วนะครับเฮาก็ใส่นะครับผักละเข้าไปนะครับเพื่อนๆปาหัดซอกนะครับ กินนี่มันตึงซาบึ้งบึ้งบึ้งนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเฮาก็กลนแกนแฮมนะครับ ปัสสะนะครับผมตากล้องเฮานี่ฟึดฟิตฟึดฟิตเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับปอดซอกสาบนะครับเดี๋ยวแมงมุนจะบ้งบ้งบ้งเต็มนี่นะครับผมจากนั้นนะครับเฮาก็ปิดแก๊สรอเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ขั้นตอนสำคัญก็คือการที่จะเตรียมกินนะครับเราก็ต้องตักใส่ถ้วยใส่จานไว้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะตักนะครับ ให้เพื่อนๆหันว่าหน้าตาและสีสันมันน่ากินขนาดไหนนะครับ นี่นะครับจะไปเฮียนแบบไอ้โจ๊กครับอันนี้ไอ้โจ๊กอดเอาล้วนๆเลยนะครับ นี่นะครับผมถ้วยเฮาก็เป็นถ้วยที่เฮาเอา ปากไปตักไว้นะครับผมแล้วเราก็จะตักใส่อีนะครับเพื่อนๆนี่นะครับใส่เลยปึ๊บโอ้โห หมูสามชั้นฟูฝุ่นนะครับเพื่อนๆใส่แฮมโชว์นี่เอาอีกเอาอีกเอาแฮมเอาแฮมนะครับผมนี่นะครับผมตักเข้าไป มันถึงสุดยอดแตะนะของกินคนเมืองนี่นะครับนี่นะครับตักอีก่อนฮะน้ำเข้าไปเล็กน้อยอย่างอีนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยโดยสมบูรณ์แบบนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผม ของกินจะให้ลำจะให้ดีนะครับเราก็ต้องมีการตกแต่งหน้าให้มันสวยงามนะครับเอาผักละที่เราจุด full stop ไว้วางจะอี้นะครับผมนี่ก็คือแกง ปีลำๆนะครับผมบอกเลยว่าสูตรนี้น้ำแกงข้นนะครับผมแล้วก็ลำตยนะครับต้องขอขอบคุณสูตรน้ำแกงเด็ดๆดีๆจากอ้ายพาน้อยหาอยู่หากินหรือว่าไอ้น้อยคนหน้าฮักของเรานะครับนี่แล้วเมื่อเราพร้อมกันเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับเราก็ไปกินข้าวด้วยกันนะครับเพื่อนๆก็ลองทำดูอย่างที่ไอ้โจ๊กทำนะครับรสชาติเป็นจะได้นั้นคอมเมนต์มาบอกกันตยนะครับใครที่ยังสงสัยในเรื่องของพริกแกงว่าเมนูนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับตอนนี้ไอ้โจ๊กกับพี่แอนก็ต้องขอลาไปก่อนไปกินข้าวลำๆก่อนนะครับไว้ปะกันใหม่ในเทปหน้านะครับจะเป็นเมนูอย่างนั้นจะไปลืมติดตามกันนะครับโดยการกดติดตามนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับบ๊ายบายเหมาะเหมาะเหมาะ